ไปพี่น้อง ไปเรียนหนังสือกันครับผม เตรียมตัวออกเดินทางได้ บอกไม่เอาไปหรอกวันนี้สมุดพกเล่มเล็กเล่มเดียวก็พอ
สบายเป็นไง
สุดยอด ดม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 
เกลียดลุงมันอ่ะลุงไก่ตาแตกเลยกินเหล้าไปเกลียด กินเหล้าไปเกลียดอ่ะ
เดิน ลงจากแฟลตครับพี่น้อง มีแต่ยางว่าอย่างนั้น มีแต่ยาง
ยางม่วงเต็มเลย
ยางม่วงเต็มล้นน่ะ
มาแล้วผ่าเอ้ยไป
จอดปิดแล้วหมดแล้ว
ยังวะ
ใส่
ได้คัดออกเดี๋ยวบาดเดี๋ยวต้องเฝ้าคัดออก นี่ตัวนั้นเขายางยังติดตีนเนาะอยู่เนี่ยมันตุ้มนึบอยู่เนี่ย รถเกิด คันบ่แพงบ่ได้ดอกคันแพงๆน่ะนะฟอร์จูเนอร์อย่างนั้นนะ ยังเป็นเกิด เออ
เออนั่นนะครับในแรงจะได้ ในแรงที่เราเดียวจะได้วันวันเสาร์ที่ผมโทรหาครับ
มุนอกเหนียว
ครับผมครับ
ฝึกซ้อม นี่ครับพี่น้องบรรยากาศยามเช้า บรรยากาศตอนเช้าเช้า
ส่วนยิงกลุ่มนึงส่วนยิงกลุ่มนึงสยกลุ่มนึงแล้วมันเวียนไง
นี่ครับ
มันจะวนเวียนเอา
ลุนตื่นยัง
ตื่นแล้วครับวนสามสถานี
ใช่วนสามธานี วันนี้รุ่นนี้กลุ่มใหญ่นะสามธานีเนี่ยกลุ่มมันเยอะไง
กลุ่มเยอะ กลุ่มละสี่สิบแล้วถ้าประมาณ
เขาคงไม่เขาคงเขาคงไม่ให้
สี่สิบอะสี่สามสิบสองอะ
สี่สามสิบสอง
แต่ละคนไปนั่งคุยมั้ง
เขาให้แต่ละคนคำนวณเองเลย
แต่เห็น เห็นน้อง
มันมีไหมต้องไปนั่งคุยอะไรมีอีกไหม
น้องบอกว่าไอ้เวลาฝึกปืนมันอาจจะรวมหลากหลายหลักสูตรอาจจะไม่ได้เปิดเปิดอะไรในร้อยปืน
ไม่มีอีกแล้วมั้งแค่ในพันน่ะ
ก็บอกจริงอ่ะชั้นในร้อยมันต้องเรียนพร้อมกับในสิบโสแต่จริงมันเรียนในร้อย
เหมือนเรียน เขาบอกเรารวมกับยุทธวิธีเขามั่ง
นี่นี่
สวัสดีครับ
จะไปฝึกร่วมกัน
เออ
เออเราอาจจะ
เหมือนตอนที่ไปอยู่ในป่า
เออ
จะไปด้วยกัน เราคิดว่าชั้นในพันไม่มีแล้วเนี่ย
เมาขนาดไหนก็ยังไหวเพราะเอาที่หนึ่ง
ไปในป่า
โอเคครับมยส
จะ
ของ
ดีครับเฮ้ย
ขนาดไหน
กรมรอ
ต้องเรียก
จันเกาะ
ต้องเรียกตัวเก่งอันดับหนึ่งนะเนี่ย
ตัวเก่งเลย
ตัวเก่งเก่ง ตัวเก่งอันดับหนึ่ง
สวัสดีพี่สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับพี่ครับ
เงาดีครับ
เมาขนาดไหนก็ต้องมาเรียนเพื่อจะได้
สุดยอด เอาไหนก็ต้องยิงที่หนึ่ง
จะเอาที่หนึ่งให้ได้
นั่นไง
มาจอด
มาจอดอะไรตรงนี้เหรอ ผมชายเขามีโอกาส
จอดอยู่พอดี
มันมีโอกาสได้มีบวกสองตัวแล้ว
เขาจะเคารพธงชาติแล้ว
อืม
โดนแล้วนั้นเราแค่หลอก
ดูพอดีเลย
ดูก่อนได้อยู่ได้อยู่
เขาเฉย
นี่ได้เอ
เดี๋ยว
อืม
นู่นเข้าโรงเรียน
อันนี้เราแค่หลอก
เขาได้ดีบวกกัน
ค่อยดูแซ่บๆมาดูรีบๆไปแซ่บดอก
คุณอย่าไปพูดถึงตรงนั้น มันเอาไปรวมอย่างอื่น
มันรอในเอกพล
ว้าวุ่นเลย
พี่เมาหลังจากไปลาดตระเวนหาข่าวพี่ตุ้ยพาไปแล้วเป็นไงบ้าง
ไม่ได้พี่บอก
อืม
ครับ
พี่บอกว่า
ฮะ
เดี๋ยว
ลพบุรีมันไม่มีแค่
ในร้านน่ะใครที่สวยที่สุดมานั่งข้างขวา
อ่า
อันดับสองมานั่งข้างซ้ายโอ้ค่อยๆทยอยมาเลยพี่ก็มอง
หมดตูดเหมือนเดิมติ๊บ
หมดตูด
แน่แล้วมีแน่
หมดตูดติ๊บ
ติ๊บยันเหรียญห้าชิบหาย ไอ้แก้วล่วงมายังให้ครับไปอีก ไอ้นี่เหรียญบาทยังให้
พี่ทิพย์พี่ทิพย์พี่ทิพย์หวยไหม
นะ
หวยหวยได้ทิพย์ไหม
เกือบเกือบ
ถ้าพี่ไม่ได้ทิพย์หวยยังยังยังสู้พี่ตุ้ยไม่ได้พี่ตุ้ย
นี่นี่ห้ามห้ามไว้
อ่าไว้เก็บกระเป๋าไว้
ติ๊บอย่างลอตเตอรี่
อืม
บอกหวยนี่ซื้อของ
พี่เขาด้วยไง
เลขพี่เขาด้วย คือเหลือยี่สิบสองบาท
สุนานคุยเรื่องสาวๆพี่น้อง
แล้วมันเนี่ยมันจะจะมันเลย สองบาทมึงไม่เอาโอ้ตายตาย
ไม่ตอนแรกน้องนั่นจะโอนค่ามาม่าให้สองบาทแต่พี่เอาไปให้เขายี่สิบสองเดี๋ยวน้องเขาบอกเขาจะโอนให้มา
โดนยาป้ายหัวนมแน่เลย
เอาบัญชีมา
แทนที่จะไปต้มกิน
ใครจะไปเอา
เอาคุยยังไม่เสร็จอีกแล้ว
วันที่ ด้วย วันที่สิบวันที่สิบเลิกไม่กินเหล้าเลิกกินเหล้าวันแรก
ไม่ได้ไปหัวนม ไปจิ้ม เรียบร้อย
ไอ้ตุ้ยด้วยไอ้เหี้ย
บัว เออ ไม่ได้ไปหัวนม
ดีครับ
เอาเนี่ยครับ
ดีเลยครับ คืนคืนตึงไงพี่ จักรยานวิเศษ
ไม่อีพียังไม่ถึง
เคารพธงชาติ ขอรวมแถวเคารพธงชาติครับ ด้านหลังเป็นอนุสาวรีย์ นี่บรรยากาศยามเช้าครับนี่ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆกำลังรอรวมแถวครับเช็คยอด แล้วก็เข้าห้องเรียนครับ ตึกกองการศึกษา ยืนรอเข้าแถวครับ แปดโมงเช้า อากาศเช้าๆลงชาติเสร็จก็เข้าห้องเรียนครับ นะครับบรรยากาศเช้านี้ก็ประมาณนี้ครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับ